สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าเสริมกกอกนะคะ ป๊าด อันต่อจากคลิปเบิ่งหนึ่งหันเด้อ อัน อิหยังเกาะ งัวเจ้า อันงัวเจ้าท้องได้จักเดือนแล้วนี่
ที่ได้ลูกหมันอ้วนโพด
มันอ้วนโพดบ้า พุ่นน่ะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
กัน
อย่าเฮ็ดเหี้ยหลายอย่าเฮ็ดเหี้ยหลายแล้ววะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรว่าซั่น
หญ้า หญ้าบ่แพ้
หญ้าบ่แพ้หญ้าบ่อึดบ่อยาก
หญ้าเยอะแยะ
พุ่นน่ะ
อืม
พุ่นน่ะ
แง่แง่แต่ก่อนซื้อมา
แต่ก่อนงัวตัวนี้ซื้อมากระโดดปานอัน
จับบ่ได้
ม้าถูกแส้
แม่นอยู่แล้ว
บ้านนี้มาอยู่นำน้าเสริมนี่ ฮู้ปานหยัง
วันเต่า
ฮู้ปานเต่า จะคือมีอันแนวเปรียบแท้วะ
ขึ้น ว่าขึ้นที่หลังก็ได้นะ
ขึ้นขี่หลังก็ได้แต่ก่อนนี่โอ้ยมาสิจับได้งัวตัวนี้
โอ้ย แหดื้อ มึน
พุ่นน่ะ
ตัวนี้หูปันหยัง
ฮู้ปานฮู้ปานงัวอันตาเสริม
แม่น
แม่
หูปานงัวข่อย
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะเอาถ่ายรูปถ่ายรูปนั่นอันน้ำงัวนะ เอ้อ ผสมผสมจักเดือนละเนาะงัวอันนี้เนาะ
เดือนกุมภาได้ลูก
ผสมเดือนกุมภาหรือเดือนกุมภาสิได้ลูก
เดือนกุมภาได้ลูก
อ๋อ
อันนี้เดือนกุมภา
ตัวนี้เด้
เดือนกันยา
ตัวนี้เดือนกันยา ฮะ
แม่นเดือนเดือนกันยายน
สิงหากันยานี่บ่
เดือนหน้า
เดือนหน้านี่บ่ แม่นบ่
ทำมาได้ลูกขายเท่านั้นแหละ
แม่นบ่เหรอเฮาเฮาเฮาผสมเดือนธันวา ลองไล่เบิ่ง ธันวามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยา
เดือนสิบสอง
เออ
เดือนสิบสองก็นับ
เดือนเดือนสิบสอง โอ้ เดือนหน้าเดือนหน้า จะอยู่หรือจะไป
ยังเลือดมากินหมด
ฮะแมงเดือนมากิน
ไปแล้ว
แมงอันนั้นมากินงัวเจ้า ไปแล้ว
ไปแล้ว
ยุงยักษ์ ยุงยักษ์กินงัวเจ้า พู้นน่ะแล้ว รอรอเบิ่งงัว แหนมสายแหนมขัวยุงกัดหม่องหันหม่องนี่โอ้ย
ไม่ใช่ไปเบิ่ง
บ่ให้เบิ่ง โอ้มาอยู่หม่องงัวนี่บ่มียุงอีหลีเว้ย
นี่นะควร
พู้นน่ะ
อยู่เทิงสวรรค์มันมันสิมียุง
พู้นน่ะเด้อหญ้าเราเตรียมไว้ให้งัวเรา
หน่อยที่รถอีกรถไถ
พู้นน่ะ แต่ก่อนคอกงัวเรากางมุ้งเด้ ฝนตกมันน้อยคอกมันน้อยมันเราก็เลยอันนั้น เราก็เลยเอาออกมาผูกนี่ก่อน
อยากขอไม่
เอาออกมาผูกนี่อัน มันจังกว้างบัดนี้แล้วดังไฟสุมใส่ เบิ่งเด้อสิพาไปเบิ่งอยู่รถ แล้วเอามาให้กินบ่หลายเด้ ครั้งละไม่เยอะนะคะเพราะว่า ครั้งละ เอามาสีได้สองมื้อ เราก็ไปเอาอีกเพราะว่าคันเอามาหลายกว่าหันกะหญ้ากะสิเหลืองบ่แซ่บแล้วว่า ป้านเราซิมป้านเราซิมเบิ่งหญ้าได้ยันนี่ เพี้ย หญ้าเรา สิเด้อหญ้า หญ้าเนเปียนะคะ หญ้าเนเปีย พุ่นน่ะไปเบิ่งพาไปเบิ่งหญ้ามาเลย เอาเงี้ยบ่ออกจากงัวอยู่โอ้ย จักเจ้าแพงงัวบ่จักเจ้าย่านงัวไอ้ย่าน
เลี้ยงยุงกัด
ย่านย่านยุงย่านยุงกัดเจ้าของเขาเลยมาอยู่นำงัว
แม่
ถ้าผู้ใดย่านยุงกัดมาอยู่นำงัวน่ะเสริมเด้อ
ไม่มียุง
สำหรับคลิปนี้ของน้าเสริมกกอกก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าเสริมกกอกด้วยค่ะขอบคุณค่ะ